ฉันท้อง พี่อยู่มาตั้งนาน ยังไม่มีเลย เตรียมตัวกระเด็นออกจากชีวิตพี่โชติได้เลย อีกไม่นานหรอก พอลูกฉันคลอดออกมา ทุกอย่างก็จะเป็นของฉัน
กลับไปพัฒนานิสัยที่ต่ำตมของเธอจะดีกว่า คุณหญิง
เออ ขอโทษนะคะคุณฟิล์ม ช่วยเอาขาหลบหน่อยได้ไหมคะ
อี ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้เรียกฉันว่าอะไร
อ๋อ คุณผู้หญิงค่ะ
รู้แล้วทำไมไม่เรียก
ก็ ฉันคิดว่า คุณผู้หญิงสำหรับที่นี่ น่าจะมีแค่คนเดียว อะค่ะ
หืมนางนี่วอนตกงานซะละหืม
หยุดนะ เธอไม่มีสิทธิ์ใช้นิสัยต่ำๆของเธอที่นี่นะ โดยเฉพาะกับคนของฉัน
คอยดูเถอะ อีกไม่นานหรอก ของทุกอย่างที่เนี่ยต้องเป็นของฉัน
นี่เธอ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ เออ คุณหญิงคะ เมื่อสักครู่ที่คุณฟิล์มเขาพูดเนี่ย หมายความว่าอะไรเหรอคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไง คุณหญิงก็ต้องระวังตัวไว้นะคะ
อืม
คุณผู้ชายนะ คุณผู้ชาย จะมีกิ๊กทั้งที หาดีๆกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ นี่เอาใครมาก็ไม่รู้ ต่ำมากเลยอุ๊ย
นี่แม่บ้าน พูดอะไรก็ระวังปากระวังคำหน่อย ยังไงคุณฟิล์มเขาอ่ะก็เป็นภรรยาของท่านอีกคนนึงนะ
โถ ฉันไม่นับหรอกค่ะ ภรรยาของคุณท่านน่ะ มีคนเดียวก็คือคุณหญิงของดิฉัน
อืมไปทำงานเถอะไป
ค่ะ
อ้าว นี่เธอเข้ามาทำอะไรในห้องนี้เนี่ย
ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ พี่มีสิทธิ์เข้ามา ฉันก็มีสิทธิ์เข้ามา
ฉันเข้ามาเพื่อเอาเอกสารไปทำงาน แต่เธอเนี่ย ไม่ได้เข้ามาทำงาน แล้วมาทำไม
ฉันก็เข้ามานั่งเล่นเปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ได้เหรอ
คนอย่างเธอไม่ได้มานั่งเล่นเปลี่ยนบรรยากาศหรอก มีอะไรก็ว่ามา
ก็ฉันจะเข้ามา หาแม่บ้านอะ แม่บ้าน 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 แม่บ้าน
คะ คุณผู้หญิง เรียกฉันทำไมคะ
ไปบอกคนขับรถให้หน่อยสิ ว่าคืนนี้ให้เตรียมรถให้หน่อย ฉันจะไปปาร์ตี้
อ๋อ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้อีกแล้วเหรอ
ใช่ แล้วพี่จะยุ่งอะไรด้วย ฉันก็ไปหาความสุขของฉันตามภาษาวัยรุ่น
ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะ ถ้ามันไม่เบียดเบียนเงินของคุณโชติ เพราะเงินเขาก็เหมือนเงินฉัน เธอไม่เคยทำอะไรเลย วันๆได้แต่กิน เที่ยว แล้วก็เล่น และนี่คุณโชติก็ไม่อยู่ แทนที่เธอจะอยู่บ้านอยู่ช่อง กลับหาแต่เรื่องออกจากบ้านทุกวัน
พี่คะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าทำไมต้องออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แทบทุกคืน ก็ฉันหาวิธีคลายเครียดนะ
คนอย่างเธอเนี่ยนะ จะมีความเครียด
ฉันท้อง ตกใจมากเลยเหรอคะพี่ ฉันจะมีทายาทให้คุณโชติแล้ว พี่อยู่มาตั้งนาน ยังไม่มีเลย <laughs> เตรียมตัวกระเด็นออกจากชีวิตพี่โชติได้เลย ยืนมองอะไรอยู่ล่ะ รีบไปบอกคนขับรถได้แล้วไป แกเห็นแล้วใช่ไหม ต่อไปอ่ะ ควรจะอยู่ข้างใคร
คุณหญิง
เอ้า ยืนบื้ออยู่ทำไม รีบไปสิ ไป
ไปเถอะโม ทำตามที่คุณเขาบอก ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะคะ คุณผู้หญิง แม่บ้าน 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 แม่บ้าน
คะ คะ
ไปซื้อโค้กให้ฉันกินหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ แต่คุณผู้หญิงต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ พอดีฉันทำงานค้างอยู่อะค่ะ
ไม่ได้ คนอย่างฉันถ้าอยากกินอะไรต้องได้กินเดี๋ยวนี้ ไปรีบไปซื้อมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้เลยไป
เออ แต่ คุณผู้หญิงคะ งานดิฉันยังไม่เสร็จเลยอะค่ะ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ เป็นไงล่ะ สมองเย็นขึ้นยัง ทีเนี้ยไปซื้อให้ฉันได้แล้วใช่ไหม ไปสิ
นี่มันอะไรกันอะ เฮ้ยโมทำไมเปียกแบบนี้ล่ะ
เออ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำร้ายคนของฉัน
ก็คนของพี่น่ะสิ มันไม่ฟังคำสั่งฉันไง
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เธอก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาแบบนี้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ อีกไม่นานหรอก พอลูกฉันคลอดออกมา ทุกอย่างก็จะเป็นของฉัน
ฉันเราสงสารลูกในท้องของเธอจัง
พี่ไม่ต้องมาสงสารฉันหรอก ฉันว่าพี่อิจฉาฉันมากกว่า ที่ฉันจะได้ทุกอย่างจากพี่
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงลูกเธอจะคลอดออกมา เธอกับลูกก็ไม่มีสิทธิ์จะได้อะไรจากคุณโชติและฉันแน่นอน ฉันว่าเธอเอาเวลาที่เธอท้องอยู่เนี่ยนะ กลับไปพัฒนานิสัยที่ต่ำตมของเธอจะดีกว่า
หืม คุณหญิง พี่โชติ พี่โชติ ฟิล์มขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร แค่นี้เอง แต่ผมว่าคุณทำเกินไปนะ
พี่โชติคะ คือช่วงนี้ฟิล์มหงุดหงิดง่ายอะค่ะ นี่คือเหตุผลที่ฟิล์มหงุดหงิดค่ะ พี่โชติคะ ฟิล์มท้องอะค่ะ ฟิล์มเลยหงุดหงิดง่ายไปหน่อย
ในเนี้ย มีเงินสดอยู่200,000น่าจะพอเป็นขวัญถุงให้คุณกับลูกนะ รับไปสิ แล้วก็เงินสำหรับให้คุณตั้งตัว
นี่หมายความว่ายังไงคะ
ผมให้เวลาคุณไปเก็บข้าวของ แล้วก็ออกไปจากชีวิตผมซะ ผมขอโทษนะคุณหญิง ต่อไปผมคงไม่กล้ามีใครละ ฝากจัดการเรื่องนี้ด้วยนะ
ค่ะ
คุณโชติคุณโชติ
นี่ ฟิล์ม เธอไม่รู้อะไรเลยสินะ ว่าคุณโชติเขาเป็นหมันเขามีลูกไม่ได้ ฉันยอมให้เขามีบ้านเล็ก เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ขาด แต่ฉันไม่คิดเลยว่าเธอ
อ๋อคุณหญิงรอฉันด้วยค่ะ